กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการครับ Destination of Speed นะครับช่วงนี้ช้าง World Speed Focus นั้นรออยู่นะครับแต่ว่าก่อนจะไปดูข่าวสารในแวดวงทั้ง motoring แล้วก็มอเตอร์สปอร์ตเมื่อสักครู่นี้เฉลยไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
ครับ
Did you know ทราบกันแล้วนะ
อืม
โอ้โหหลากหลายยี่ห้อมากเลย
โอ้โหเพิ่งรู้เหมือนกัน
ยี่ห้อดังๆด้วย
ไม่ธรรมดาใช่
เป็นแบรนด์หรูๆทั้งนั้นเลยนะฮะกับเรื่องราวของ
ค่ะ
Volkswagen
ครับ
นะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็ไปติดตามกันเลยครับช้าง World Speed Focus ครับ ช่วงช้าง World Speed Focus สัปดาห์นี้ เริ่มต้นกันที่ความเคลื่อนไหวของการแข่งขันจักรยานยนต์ทางเรียบ รายการ World Superbike Championship สองพันสิบเจ็ด ฝ่ายจัดการแข่งขัน World Superbike Championship ประกาศการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการจัดอันดับบน grid start โดยจะทำการ Reverse Grid ในการแข่งขัน race ที่ สอง ซึ่งแชมป์ใน race แรกจะต้องถอยไปเริ่มจาก grid ที่ เก้า ส่วนอันดับที่ สอง และ สาม จะต้องออกตัวจาก grid ที่ แปด และ เจ็ด ตามลำดับส่วนตำแหน่ง pole position จะตกเป็นของนักบิดที่คว้าอันดับที่ สี่ ใน race แรก ขนาบข้างด้วยอันดับ ห้า และ หก ใน grid ที่ สอง และ สาม ส่วนอันดับสตาร์ทแถวที่ สอง จะเป็นของนักบิดที่จบการแข่งขันใน race แรกในอันดับที่ เจ็ด แปด และ เก้า ตามลำดับ แทนที่กติกาเดิม ซึ่งจะจัด grid start เหมือนกันทั้ง สอง race โดยการประกาศกฎนี้จะทำให้การแข่งขันใน race ที่ สอง ดุเดือดเข้มข้นยิ่งขึ้น เพราะจะเป็นการเปิดกว้างในการคว้าแชมป์สำหรับนักบิดรายอื่นๆ ที่สำคัญบรรดาแชมป์และนักบิดหัวแถวทุกคนต่างต้องพยายามแซงขึ้นมาคว้าแชมป์ให้ได้ใน race ที่ สอง ทางนี้แฟนความเร็วชาวไทยสามารถพบกับความมันระดับโลกกับการแข่งขันรายการ World Superbike Championship สองพันสิบเจ็ด สนามที่ สอง ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสอง มีนาคมนี้ที่สนาม Chang International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเปิดจำหน่ายบัตรแล้วตั้งแต่วันนี้ผ่านทาง All Ticket หรือ เซเว่น อีเลฟเว่น กว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน สาขาทั่วประเทศ หรือทางระบบออนไลน์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ออลทิคเก็ตไทยแลนด์ ดอท คอม ส่วนอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวจากสนาม Chang International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์เมื่อปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมา Cavallino Motors Ferrari Thailand เชิญลูกค้าสัมผัสสุดยอดประสบการณ์ในประเทศไทยกับคอร์สสอนขับรถที่ดีที่สุดจากประเทศอิตาลี Ferrari Corso Pilota Around the World ซึ่งจัดขึ้นเป็นปีที่ สอง โดยวิทยากรผู้เชี่ยวชาญด้านมอเตอร์สปอร์ต โดยมีลูกค้า Ferrari ซุปเปอร์คาร์สายพันธุ์อิตาเลียนหลากหลายรุ่น นำรถลงวิ่งทดสอบและจับเวลาบนสนามแข่งขันระดับมาตรฐาน เอฟ ไอ เอ Grade วัน ความยาวต่อรอบ สี่จุดห้าห้าสี่ กิโลเมตร ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมา ทั้งนี้ Pilota Ferrari Around the World เป็นหลักสูตรการเรียนการสอนที่ถ่ายทอดกันมาอย่างยาวนาน ต่อเนื่องกว่า สิบเก้า ปี และประสบความสำเร็จสูงสุดของ Ferrari โดยมีผู้สนใจจากทั่วโลก ต่อคิวจองเพื่อได้มีโอกาสเข้าร่วมหลักสูตรนี้ ทั้งนี้ก็เพื่อใช้งานรถ Ferrari ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ รวมถึงการขับรถแข่ง และพัฒนาทักษะของผู้ขับขี่ ซึ่งผู้เข้าร่วมอบรมทุกท่านจะได้เรียนรู้จากผู้ฝึกสอนที่มีความรู้และประสบการณ์อย่างดี ซึ่งล้วนเป็นนักแข่งของทีม Ferrari ทั้งสิ้น โดยมีการสอนตั้งแต่ทักษะจากระดับเริ่มต้น สู่ระดับสูงในการขับขี่ รวมถึงการใช้งานอุปกรณ์ จนถึงเทคโนโลยีต่างๆ มาปรับใช้ให้กับผู้เข้าร่วมหลักสูตร ส่วนความเคลื่อนไหวของฝั่งมอเตอริง เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด เปิดตัวรถยนต์ โตโยต้า Vios Minor Change เวอร์ชันปี สองพันสิบเจ็ด ที่ได้รับการพัฒนาจากความร่วมมือของวิศวกรชาวไทย และชาวญี่ปุ่น ร่วมกันออกแบบให้มีความหรูหรา ทันสมัยทั้งภายในและภายนอก โดย Vios รุ่นที่ สี่ โฉม Minor Change นี้ได้รับการปรับเปลี่ยนหลายรายการ อาทิชุดไฟหน้าดีไซน์ใหม่ กระจังหน้าดีไซน์ใหม่สีดำเมทัลลิก ล้ออลลอยขนาด สิบหก นิ้ว รวมถึงคิ้วฝากระโปรงท้ายที่มีการตกแต่งด้วยโครเมียม และมีการดีไซน์ใหม่ทั้งหมด ขณะที่ภายในมีระบบสตาร์ทอัจฉริยะหรือว่า Push Start ระบบเปิดประตูอัจฉริยะหรือ Smart Key พร้อมสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียง มาตรฐานดีไซน์สปอร์ตพร้อมสัญญาณ อี ซี โอ เมื่อแสดงผลการขับขี่แบบประหยัด รวมถึงจอแสดงข้อมูลขับขี่ และระบบปรับอากาศอัตโนมัติ ขณะที่เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ขุมกำลัง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี สี่ สูบ Double Overhead Camshaft สิบหก วาล์ว แรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยแปด แรงม้า สามารถเติมน้ำมันเชื้อเพลิง อี แปดสิบห้า ได้ และผ่านมาตรฐานไอเสียยูโรโฟร์ ซึ่ง โตโยต้า การันตีอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันไว้ที่ สิบเจ็ดจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตร โดย Vios ใหม่ Minor Change สองพันสิบเจ็ด มีให้เลือกทั้งหมด สี่ รุ่น หก สี สนนราคาอยู่ในระดับ หกแสน บาท ไปจนถึง เจ็ดแสนแปดหมื่น บาท ปิดท้ายกันที่บริษัทไทยยามาฮ่าจำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายรถจักรยานยนต์ชั้นนำของเมืองไทย ประกาศแผนการด้านมอเตอร์สปอร์ตประจำปี สองพันสิบเจ็ด พร้อมเดินเกมรุกแบบเต็มพิกัด ทั้งในประเทศและระดับนานาชาติ พร้อมเปิดตัวทัพนักแข่งในสังกัด Yamaha Thailand Racing Team และ Yamaha Rider Cup Racing Team โดยคุณประพันธ์พลธนวสิทธิ์ รองประธานกรรมการบริหาร บริษัทไทย Yamaha Motor จำกัดกล่าวว่า ในปี สองพันสิบเจ็ด นี้ Yamaha พร้อมเสริมความแข็งแกร่งด้วยเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ของการเป็นเบอร์หนึ่งสำหรับกีฬามอเตอร์สปอร์ตทั้งในประเทศและนานาชาติ ด้วยการแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบ โดยเป้าหมายก็คือจะต้องทำให้ Yamaha Thailand Racing Team เป็นทีมอันดับหนึ่งของเอเชียอีกครั้ง ขณะเดียวกันในปีนี้ยังร่วมมือกับ Yamaha Motor ประเทศญี่ปุ่น และวาเลนติโน รอสซี่ ยอดนักบิดแชมป์โลก เก้า สมัย ส่งสแตม อภิวัฒน์วงศ์ธนานนท์ แชมป์เอเชียคนล่าสุด ลงทำการแข่งขันแบบเต็มฤดูกาลในศึก เอฟ ไอ เอ็ม ซี อี วี International Championship ซี อี วี International Championship สองพันสิบเจ็ด ในรุ่น Moto ทรี Junior World Championship ในสังกัดทีมของ Rossi หรือ วี อาร์ สี่สิบหก Rider Academy นอกจากนี้ Yamaha ยังยืนยันส่งรายชื่อนักบิดไทย ที่จะเข้าร่วมการแข่งขัน World Superbike Championship สองพันสิบเจ็ด สนามที่ สอง ที่สนาม Chang International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ได้แก่เดชาไกรศาสตร์และเฉลิมพลผลไม้ สองจอมเก๋าประจำทีม โดยจะใช้รถแข่ง Yamaha วาย แซด เอฟ ลงไล่ล่าแชมป์ในบ้านเกิด นั่นก็เป็นข่าวสารในแวดวงทั้งมอเตอร์สปอร์ตแล้วก็ motoring รวมถึงข่าวสารจากสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตนะครับ
ครับ
พูดถึง World Superbike เมื่อสักครู่นี้เห็นในข่าวนะเบสนะ
ค่ะ
อืม
จะมีการใช้กติกาใหม่ Reverse Grid
อืม ค่ะ
โอ้ น่าสนใจนะ ฮะ
Reverse grid ก็คือเอาผลของการแข่งขัน race ก่อนหน้านี้ ขึ้นอยู่กับว่าจะ reverse กี่ grid ส่วนใหญ่แล้วผมคิดว่าในสักแปดมั้ง
น่า แปดถึงสิบ
อันดับแรกฮะก็คือถ้า reverse แปด grid ก็อันดับหนึ่ง race ต่อไปก็จะไปสตาร์ท
ระดับแปด
grid ที่แปด
ค่ะ
สองก็ไปเจ็ดสลับกันไปแบบนั้น
อืม
ค่ะ
โอ้
ซึ่งจะสร้างความสนุกสนานให้กับเกมการแข่งขัน
น่าจะสูสีมากขึ้นอาจจะไม่ผูกขาด
มากขึ้น
อืม
เหมือนสองปีที่ผ่านมา
ใช่ ก็อย่างว่านะวาเลนติโน รอสซี่เคยสตาร์ท back of the grid บ๊วยแต่จบด้วยโพเดียมที่หนึ่ง
เอ อ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวต้องลองดู
ซูเปอร์ไบค์ก็อาจจะมีอย่างนั้นด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
ครับนะฮะส่วนบุรีรัมย์มาราธอนน้องมีนเตรียมพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วพร้อมมากเลยนะคะ
อีกไม่กี่วันแล้วนะ
อีกไม่กี่วันเท่านั้นเองโอ้โหนะเบสอย่างหนู
ไปซ้อมวิ่งหรือยัง ทำอะไร
นั่งดูดิ
เฮ้ยทำไมไม่วิ่งด้วยอ่ะ
โอ้โห เป็นกำลังใจแล้วกันนะคะ
ครับ
ให้กับนักวิ่งเขาบอกว่า
วันที่เท่าไหร่อ่ะ
สิบสอง กุมภาพันธ์
โอ้อีกสิบวันเอง
งานนี้ต้องบอกว่าเป็นงานวิ่งมาราธอนระดับโลกนะ
ครับ
ครับ
เขาเอานักวิ่ง โอ้โห ต้องบอกว่านักวิ่ง
นักวิ่งจากเคนยามา
ถูกต้อง
อืม
สนามที่แล้วตอนที่มีนไปสนามน่ะท่านทูตเคนยามานะ
มาวิ่งในงานนี้ด้วย ค่ะ
ใช่มาดูด้วย
อ๋อ
เป็นคนที่จะพานักวิ่งระดับโลก
มาดูเอเชียนเลมัง
ค่ะ
มาวิ่งในรายการนี้
มาร่วมวิ่งในรายการนี้ด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับบุรีรัมย์มาราธอนปี
ครับ
สองพันสิบเจ็ด เจอกัน สิบสอง กุมภาพันธ์ที่บุรีรัมย์ค่ะ
นะ นะครับส่วนช่วงสุดท้ายของวันนี้เหมือนเดิมนะครับมีคลิปมาฝากคุณผู้ชมนะครับพูดถึงรถซูเปอร์คาร์เรือ
อือหือ
อืม
Lamborghini ปกติแล้วก็เห็นทำความเร็วอยู่บนทางเรียบปิ้วปิ้ว
ฟิว ค่ะ
ลาดยางเรียบกริบ
อ่าเครื่องบึ้มมาเลยแต่ว่าครั้งนี้ Lamborghini จะขับที่ไหนอย่างไรไปติดตามฮะ
ชมค่ะ
ช่วงนี้ฝั่งยุโรป
โอ้โห ทำไมทางขาวจัง
อากาศหนาวหิมะตก
หิมะไม่ใช่ทางขาว
และ
ผมว่าทำไมถนนมันสะอาดนะ
Lamborghini เราไม่ค่อยเคยเห็นนะ Lamborghini ตะลุยหิมะนะเบสนะ
อืม
โอ้
ก็เป็นความแปลกอันหนึ่งนะครับน่าจะชวน Lamborghini ไปแข่งใน
ลาลีโลกอ่ะ
ดาก้าเลยดีมั้งหรือไม่ก็แรลลี่โลกอะไรอย่างนั้นน่ะ
โอดาก้า โอ้
แต่แต่ก็เป็นเป็นสิ่งที่ที่ทำได้นะครับเพราะว่า
ค่ะ
รถมันก็ต้องวิ่งไปได้ทุกพื้นที่เพียงแต่ว่าเข้าใจว่ายางเนี่ยน่าจะเป็น stud tire นะ
ค่ะ
ยางจะต้องใช้เป็นยางหมุด
เออ ต้องเป็นยางหมุดเพื่อที่จะตะตะกุยล้อตะกุยพื้นไปได้
นะครับที่จะทำให้มีการยึดเกาะ ครับ
ค่ะ
อืมนะฮะไม่เคยเห็นภาพเท่านี้เท่าไหร่นะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็นำมาฝากกันเป็นการทิ้งท้ายนะครับนี้เวลาของรายการหมดแล้วก่อนจากกันเหมือนเดิมขอบคุณสถานที่แห่งนี้ด้วยน้องมีนครับ
ใช่แล้วค่ะ สถานที่ถ่ายทำของเราในวันนี้นะคะ โชว์รูม Triumph บางนาค่ะ
จักรยานยนต์ Triumph เยอะแยะไปหมด
โอ้โห
ใช่แล้วค่ะ
ทุกรุ่น
ข้างหลังเรานี่เอง
by Ultimate Ride นั่นเองนะคะที่ศรีนครินทร์หกสิบ
ครับ
ใครที่ชอบ
ใช่
Triumph เนี่ยเข้ามาชมที่นี่รถก็เยอะเลยทีเดียว
อืม
นะครับรวมถึงเสื้อผ้าของเราทั้งสามคนวันนี้มาในธีมของ Formula วัน
ค่ะ
ใช่ครับ
โอ้เป็นทีมอาจจะกลางๆหน่อย
นี่ผม Hard Racing เหมือนกับน้องมีนเลยนะ
ค่ะ
อ่าขอบคุณพูม่า
แล้วคุณ Force India
พูม่าไทยแลนด์ด้วยนะครับ อันนี้ผม Force India
ครับ
นะครับแล้ววันนี้เวลาของรายการหมดแล้วครับเราสามคนและทีมงานลาไปก่อนครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ